สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับผมเนาะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
วันนี้ครับมาตามเลขพ่อศักดิ์
ใกล้จะถึงปี
ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ
67แล้ว
เลขนอนมาพ่อศักดิ์ว่า
เออเลขนอนมา FC ก็อยากได้แต่นี่เลขนอนมา
ไหนงวดที่แล้วอยู่ไหนงวดที่แล้วเนี่ย
ก็หัว
เลขนอนมาครับ
ก็หัวตะขี้เห็น
ไหนงวดที่แล้วเนี่ย
เลขพ่อศักดิ์เลขนอนมางวดที่แล้ว
เออ
งวดที่แล้ว ใส่หลักพ่อศักดิ์งวดที่แล้ว
ตัว
ทีละสองขีด
อันนี้ชุดเต็ม
แม่นบ่
สุดเต็มสุดเต็ม
บาดนี้ตัวเน้นบอกเพิ่นยกออกมา
อ๋อ
ตัวเน้นนั่นแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ยกมา
บ่ยอกบ่ยอก
จะให้ผมมามีแต่เก้าหนึ่งให้ผมมาน่ะบ่มีเจ็ดเก้าให้ผมน่ะ
มี
บ่มีเด้ของผมบ่มีเจ็ดเก้า
บ่ มีน้ำพหัสมัน
แม่น
ของผมบ่มี
สิมีนี่นี่สูตรนี่
แม่น
อืม
สูตรไปเห็นสูตรใหม่นี่
ครับ
แม่นบ่พ่อศักดิ์
เตะหลักตับหล่นนี่
มีแต่79เลยอ่ะ
เอางวดนี้
เอา 10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยเนาะ
แม่นบ่
ครับ
งวดนี้ผ่านแล้วนั่น
ผ่านแล้วบ่
หลัก10
ผ่านแล้วหลักสิบ
เต็มเต็ม ทั้ง10ทั้งหน่วยเต็มเต็ม
ทั้งสิบทั้งหน่วยเต็มๆ
เต็มเต็ม
คือจะคักแท้
บนเป็นบน9 7งวดนี้เลย0 2 3 6 7
บอกว่าอะไร FC บอกเลยคือบอกไก่ของเราของไม่ได้บอกของเราบอก
ตัดบน
บอกของเราไปของเรา
หมอบ่ไปบ่ไปบ่ไป
ตัด 2 ตัด3ตัด2ตัด3เน้น
เน้นที่ไหน
กาแดงเน้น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 ตัวเน้น
เน้นที่ไหน เน้นที่หก
เน้นที่หก
เน้นที่6
หกหลักสิบบนอุปสรรค
แม่นแม่นแม่น
เอ้ยหกจะมาล่างมันเลยเจ้า บนลงล่างอย่างนี้น่ะจะบอกให้
บ่เป็นบาดนี้บ่เป็นบ่เป็น
มีจะมาบอกจะมาบอก งวดก่อนกันงวดก่อนเห็นหนึ่ง
แม่นแม่นมัน
หนึ่งสี่บน
หนึ่ง
สับสน
กับลงล่าง
สี่บน
สับสน
งวดที่แล้วก็เก้าหนึ่งบนกับลงล่าง
อ่าเออเนาะ
สับสน สิเฮ็ดเอาหรือสิให้เฮ็ดให้อยู่นี่
เว้ย
โอ้ย
โอ
ให้เว้าเนี่ย้
ยเนาะ
ให้เว้าเนี่ยเถอะเนาะ
เนาะยามมันเป็นก็ธรรมดา
เอางวดก่อนกับเขาอยู่เด้อหาหนึ่งตรงๆเลยกับ63ตรง
เนาะ
เออแม่นอยู่
ๆแม่น
เพิ่นเข้าบนล่างสองงวดติดเลยเด้
แม่นอยู่
แม่น
พ่อศักดิ์แม่นอยู่พ่อศักดิ์เนี่ย
หน่วยบน
เลขนอนมาคือว่า
พ่อศักดิ์ แม่นมาก
แม่นมาก
ครับผม
แม่นแล้วแต่ FC ก็ยังว่าพ่อศักดิ์คือเก่งแท้สุดยอดจังว่าอยู่ ครับ
โคตรแม่น
พ่อศักดิ์โคตรแม่น
โคตรแม่น
นะครับเลขนอนมา ถูกเต็มๆ91ตรงๆ
ผมใส่หนัก
0โอ้ลืมโอ้ตัวนี้คือบ่ได้จุดเนาะบาดนี้เนาะ
ฮะอันใดบ่นี่
โอ้หน่วยคือบ่ได้โอ้หน่วย นี่เด้
ใส่หน่วยใส่หน่วยใส่หน่วย
นี่เด้นี่เด้
โอ้ยมันบ่เห็นดอกตัวหนังสือมันน้อย
หน่วยบ่
บ่เห็นดอก
เดี๋ยว
หลักหน่วยบนบ่ซัก
เห็น หลักหน่วยบน
บ่เขียนแล้วบ่นี่
1 2 3 9
อ๋อ1 2 3 คือบอก8นั่นเนี่ย
8
ตัดทิมบ่8ตัดทิม
นั่นเด็กตัดแล้ว
งั้นบ่
8ตัด
8ตัดทิ้ง
0 1 02
03
03 09
09
61 62
63
63
69
69
เอ้าคือให้ตัวเก่าภาษาศูนย์เก่า
ฮะ
ออกไปแล้วเจ็ดศูนย์เก่า
มีสิทธิ์ออกอีกได้
นั่นบ่พอ
ก็สร้างบ่ไม่เกี่ยว
มันถือให้บนออก097เนาะ
ครับ
เอาเด่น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 ไปเลย
เด่นบนบ่
เด่นบน
โอ้ยอันพ่อซักเอาปากกาแดงขีดเนี่ย
เออยัง
กันเอาดิเขียนเอาดิเขียนนี่เอา
ยัง
เด่นบนนะเอา
บ่ตัวกับตัวเน้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด่นบน
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
โอ้เพิ่นยังมาเน้น
เดี๋ยว
บ่แม่นเอาแดงเขียนเลยพอสักแล้วรถ
บ่บัดขีดเด้
อ๋อ
เอาผู้เที่ยคือยกออกไปยกไปคือยังงวดที่แล้วเนี่ย
นี่เด้ยกแล้วนี่เด้
เนี่ยแบบนี้นะ
นี่เด้
เออเออ
เอาก็นี่เด้
เออ
นี่เด้แม่นี่แม่
อุ้ยยกคือเก่าคือเก่า
กำลังยก
เอา
เอาเพิ่นเอาน้ำเงินก็เอาน้ำเงิน โอ้ยเลขสองก็บ่มีหาง
FC ทางช่องเด้อครับผมเนาะงวดนี้ครับผม
หางมันก็หางกินเนาะ
ของพ่อศักดิ์ บนจะลงล่างอีกไหมงวดนี้น่ะ เอา
สองหางกินเนาะ
เลขต่างหาง
บาดนี้มันต้องเข้าล่างตรงๆบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม้นบนเขาบน
เพราะว่าเล
ล่างเขาล่างอยู่แล้ว
ขนอนมางวดนี่
บ่แม่นดอกบนลงล่างเก่าหั่นล่ะ
เฮ้ย
บ่
ซื้อบนล่างดีกว่า
นี่
<laughs> นี่ตัวใด
หลักฐานนั่น
ใส่หลักฐานสุดใดเดี๋ยวนี้
หลักฐานดูงวดที่แล้ว10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยงวดที่แล้ว
อันไหน บน หรือล่างเนี่ยน่ะ
ล่าง
ล่าง
10ล่าง
เอาคือให้มึงเถอะคือให้สองหลักสองไปหลักหนึ่ง
หน่วยล่าง มันสับสนมันสับสน้
โอ ยเงืดหลาย
เนาะ
นี่แหละเขาเจ้าว่า
ยังไงยังไงก็
แม่นหลังเลขออก
บนล่างไปเลยครับ
เฮ้ยมันสับสนบ่เปียง
โอ้
ซับเปียงซับ
ก็จะว่าเว้าผิดเว้าไม่เด้อแม่นหลังเลขออกพ่อศักดิ์บ่มีเด้อ
เออ
บ่มี
มีหลักฐานมีตัวอย่างให้เบิ่งพ้ร้อม
อันเอ ยสิมาเฮ็ดเลขออกแล้ว
เอาใ
แม่น
ห้วย
ห้
ที่พ่อศักดิ์
บนเป็นล่างล่างเป็นบนมาบ่เข้าแล้วหน่อยเนาะบนตรงๆล่างตรงมันว่าหั่น
แม่น แม่นแม่นนี่มันสับสนนี่
ใส่
หลัก10 นี่10หน่วย
10หน่วย
นี่สูตรของเขา
แม่นบ่
แม่น
ตัวน้อยโพด
เด็กคือจะเก่งแท้ว่าซั่น
ตัวน้อยโพด
เนาะ
แม่นขอเม็ดเดียวหน่อยล่างเม็ดเดียวพอแล้วไม่เอาหลายเม็ดนะ
อยากได้ตัวเดียวบ่อยากได้ตัวเดียวบ่
แม่นครับ
ทำเอา
ทำเอาอ๋อ
โอ้ยหก
บอกปานนั้นเนาะทำเอาเพิ่นว่าเนาะ ทำเอาว่าซั่นครับผม
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้บัดนี้ บัดนี้ล่างบัดนี้ โอ้แม่นบ่แม่นเม็ดเดียวก็ถือว่าบ่หลายเด้อสี่
เรียกนอนมาพอสัก
เม็ดเลขสามคู่บ่หลายเด้อหั่นเพิ่นเน้นให้สามคู่หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยสาม
เนาะ
ใส่
คู่ครับ
นั่นบนแหม่เพิ่นเน้นให้สามคู่บ่หลายเด้อ
62 63 69 ครับ
อ๋อสามคู่
ไหลมาจะใส่นี่
สิหามาแต่ไสได้เนาะพ่อศักดิ์
โอ้ย ซื้อตัวมันมีบนมีล่างเนาะ
<laughs>
อืม
อ๋อพอสักทำเนี่ยเจ้าของก็บ่สิเล่นหมู่ขมูชาวเทีย
ถาม บ่
บ่ถือแล้วซื้อแต่บน
โอ้เด่นหลักเขาว่า
โอ้ฟังอาจารย์ว่าอาจารย์ในวัดผู้เฮ็ด
เส้น เสี้ยนของแท้อังเสร็จแล้วเขาว่า
บ่ค่อยนั่นดอก
เสี้ยนของแท้อังเสร็จแล้วเสี้ยนของแท้
เวียนอาญะ
บนเป็นบนล่างบนล่างเจ้โอ
บนเป็นบน้ล่างเป็นล่าง
แมน
นี่จะคักแท้
10เป็น10หน่วยเป็นหน่วย
10เป็น10หน่วยเป็นหน่วย
อันนี้หลักสิบดิหลักสิบเนี่ยดิ
10 เป็น10 หน่วยเป็นหน่วยเด้อ
พ่อศักดิ์
หลักสิบมาแล้ว
หลังแตก
หลักสิบมาแล้ว
97กับ91เนาะค่ะ
โอ้ย
พ่อศักดิ์
เลขนอนมาบอก
อันนี้
FC นะ
เลขนอนนาเด้อค่ะ
หน่วยโอ้ย
เมื่อตะกี้เห็น
พ่อศักดิ์เลขนอนนาเด้อค่ะนี่
หน่วย
อะญะ
0
ยังพ่อศักดิ์
2 3หน่วย
เขียนหลายเถอะ
เขียนไปละ
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าทางของพ่อศักดิ์
หน่วย
นี่แหละเอา
หน่วยล่าง
FC ค่ะ
ทาย FC บางน้ำ FC คือยังอยากให้แต่ภาษากนอนแต่
พ่อศักดิ์เรียกพ่อศักดิ์นอนมา
ทาย
จุดไว้พร้อมจุดให้พร้อม
เลขมเล ขนอนมาคือเลขหน้านอนเดี๋ยวนี้
เลขนอนมา
จุดให้พร้อมจุดให้
เลขนอนมา
เรียกนอนมา
พร้อมหน่วย
บ่เป็นนอนหน้านี่
เรียกนอนนา
โอ้ FC ทางช่องถามมาหลายเนาะค่ะว่า
ทำ ทำทำ
ไปตามพ่อศักดิ์ให้แหน่ว่าซั่น
ทำ
เอาวิธีทำของพ่อศักดิ์เด้อค่ะ
ล่างเด่นล่าง
พ่อเซียนอุดรก็มาเด้อค่ะ พ่อเพชร
สา
เด่
ครับ
ม
นล่าง
สวัสดีครับ
พหัส Channel
0
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
30
3 2
32
มาตามเลขพ่อศักดิ์นอนนานำกันเนาะค่ะ
3 3
บ่เป็นนอนหน้า
นอนมา
3 9
โอ้ยเลขสามแม่
39
ว่ามันเลขนอนหน้าเด้อเลขนอนมา
เลขนอนมา
40
หลายตัวทั้งหมดสัก
42อยากได้ตัวเดียวอยู่บ่
แม่น
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ทำเอา
โอ้ยเฮ็ด
เฮ้ย
เอาเบานี
บ่นี่นะเฮ็ดห่ลายๆเนี่ยพ่อเฮ็ดหลายตัดทิ่มจะเฮ็ดหยังเนาะผมว่าเนาะโอ้ยยังเฮ็ดหลาย
สูตรตามสูตรตามสูตรมาฮะตามสูตร
บ่แม่นดอก
เอาสีแดงตัดพอสัก
อย่าไปตัด
นั่น
เฮ็ดแล้ว
ไม่มีตัด
สูตรนั่น
นั่นเห็นบ่นั่นน่ะ
ไม่มีตัด
นั่นนั่นสูตรสูตร
ตัด
ตัดทิ่มอยู่เฮ็ดแล้วก็ได้
ตัดคือเก่า
ต้องดู
ขันบ่เฮ็ดขันบ่เฮ็ดยาวๆบ่คือสูตรนี้พหัส
แม่นคือเก่าหั่นล่ะนั่นเห็นบ่เห็นบ่นั่น
โอ้ย
นี่ตัดทีละ
น่ะนั่นน่ะคาทิ่มแล้วบ่นั่นน่ะ นั่นเห็นบ่
เด่นไปแล้วเด่นไปแล้ว
เด่นไปแล้วมันตัด
เดินสามชุด
เอาเด่นล่างบ่นี่เด่นล่าง
เดี๋ยวดูต้องดูก่อน
นี่เด้
ดู
นี่เด้
โอ
ดู
้
ล่าง
นักเรียนดูกระดานด้วยค่ะนักเรียนดูกระดานค่ะ
เด่นเด่น
เด่นล่าง
โอ้บ่เบิดเลยบัด
หลายๆจะบ่
ลายๆจนไม่มีหมองละเขียน
เด่นล่าง
โอเค คือเป็นตะเยกว่าเอ้า
เลขนอนมา
พ่อศักดิ์
เป็นคัดออกแล้ว32
จะตั้งชื่อใหม่อยู่ดอก
ตั้งชื่อวางไหนพหัส
บ่บอกไผดอกตั้งชื่อใหม่
ตั้งชื่อว่าไม่เอ้า ข้อยก็สิเบิ่งในของเก่าคือเก่าตัวเจ้าตั้งชื่อเมีย
จะตั้งชื่อใหม่พ่อศักดิ์
เจ้าสิ ข้อมืออยู่บ่ข้อยก็สิบ่เห็น
คนมาเบิ่งเว้ยฟังชื่อพ่อศักดิ์นี่คนเบิ่งหน่อยต้องเอา
เอา
เอาภาษากนอนมา
เซียนโคตรแม่นจังซั่นเออ
เอากระตั้งพร้อมกันได้อยู่นี่
โอ้คนเน้น
อืม
คนจังสิ
โอ
โอ้เน้นโอ้เน้นติดสี่
รู้ว่าเซียนโคตร้แม่น
โอ้เน้นติดสี่เลย
นั่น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 
40 42 49
พ่อศักดิ์ติ
ข้างล่างมีแค่สามชุดนะครับ
สี่เหาะล่างสี่คู่
สี่แต่เน้นสาม
เน้นสามคู่
เน้นสามชุด
โอ้ย
ข้างบนก็
สามตัวล้วน
อ๋อพ่อเราบอกขาล่างบ่ขายบ่ขาล่าง
ที่แน่ๆใน FC ต้อง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
บนกับล่างนี่ให้ซื้อ
ข้างล่างบ่ตัดอีกบ่ข้างล่าง
เลยนะครับ
บ่เด่นเด่นมาแล้วบ่ตัด
นี่มันบ่ตัด
เอาแต่ตัวเด่นเลยเฮาแต่ตัวเด่น
เด่นมาแล้ว
เอา
เด่นมาแล้ว
เดี๋ยวให้พหัสอ่านก็ได้
บ่อ่านแล้วนี่แคปรถเดียวดิ
โอ้ย
แคปบ่อ่านแคปเลยเนี่ย
แคปเลยแคปเลย
บ่อ่านดอกเอาตามนี้ FC เนาะครับผมนี่ครับ
เอาตามนี้เลยนะครับ
ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะตามนี้ครับผม สุดท้ายนี้ครับ ขอฝากถึง FC ทั้งช่องครับผมเนาะ
เดี๋ยวพอค่อยหมุนมา
ครับผมนี่ครับพ่อศักดิ์เพิ่นว่าครับผมเนาะเพิ่นจมว่า
อ่านก่อน
เงินทำไมเลขเข้าทำไมไม่ได้ตังค์เพิ่นว่าหั่น
เออแมนเบาแมนเบานะ
เออ
เออ นี่
เลข
เลขเข้าบ่ได้เงิน
เออทำไมไม่โอนให้พ่อศักดิ์หน่อยอะ
ได้อยู่ดิ
ได้อยู่บ่
FC มัน FC พ่อเพชรโอนหอยสามคน เจ้าละ200
20 บาท
20 บาท
โอ้ย
โอ้ยโอนละ20
เจ้า
บาท
หยังมีอยู่บ่20 บาท ก็เจ้าว่า200เด้
บ่ย้ายว่า
20 บาท
20 บาท200 500
มีอยู่
นั่นน่ะโอนให้ FC พ่อเพชรโอนให้อยู่ได้อยู่
อันไหนก็เป็น
ใครอยู่ใครอยู่
อันไหนก็เป็นสินน้ำใจ
เอามาเอาภาษาเอาภาษามันก็ได้ค่าประทูอยู่ดิ
ถ้าเอา
เมื่อกี้
เอา
เมื่อกี้
ตามนี้ครับผมเนาะ
200ค่าประตู
บ่เลขมันเข้าซีงวดมันก็สมควรอยู่ดิ
อันไหนก็เป็นอันไหนก็เป็นชิ้นน้ำใจของ FC คือเก่าเนาะค่ะ
ครับผมเนาะ
แม่นค่ะ
ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับ
โอ้
โอเคเลย
ค่ะ